พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้องแหนงหน่อไม้ นี่จ้า ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนี้แหละ นี่ แหนงหน่อไม้อ่อนๆเลยจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางใต้ทางใต้นี่ ทางใต้นี่ก็งามนี่ พี่น้อง แหนงใต้จ้า นี่อีกกอก็ได้สามแหนงเด้อจ้าเด้ออ่อนเลยจ้า จ้าแหนงนี่งามแฮงพี่น้อง มึงเนี่ยจ้า จะอ่อนด้วยแหนงนี่นะพี่น้องเอ้ย แหนงนี่ให้งามนี่จ้า สวยๆจ้าอ่อนๆเลยแหนงน้ำหมอกคนได้อยากอะ จิ้มเข้ามา แหนงน้อยๆแหนงน้อยๆแหนงเน็กเอาหมดพี่น้อง จ้าได้สองแหนงอ่อนๆ จ้าพี่น้องมื้อนี้ได้นอนนางดินเด้อนี่นี่นี่หักเอาอยู่กับดินนี่เขาเขาเอิ้นนอนนางดินถ้าเฮาหักอยู่เทิงกันตามขอมันนะเขาเขาเอิ้นแหนงเด้อจ้า ไป แหนงสวยๆจ้าพี่น้อง หน่อไม้แหนงแหนง แหนงน้อยๆแหนงอ่อนๆ จ้า หน่อไม้ตัวนี้ที่เกิดจากดินเด้อพี่น้อง หน่อไม้ตัวนี้ ตัวนี้เกิดจากดินตัวนี้ มันเป็นแหนงจ้า โอ้ ได้แล้วจ้านี่อีกแหนงหนึ่งข้างๆนี้ นี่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  นี่นี่นี่จ้า ไปสองแหนงพี่น้อง หนึ่งแหนงจ้าสองแหนงจ้า สามแหนงจ้า สี่แหนงจ้า ห้าแหนงจ้า อยู่ข้างล่างนะพ่อ มือนี่จ้าอ่อนๆเลยจ้าแหนงน้ำหมอกจ้าพี่น้อง จ้า จ้า ยาวค่ะ ตัดเอาบงมันพี่น้อง เรียบร้อยจ้า